ครับพี่น้องครับ รอบดึกครับพี่น้องครับ พ้อกันคือเก่ากับการเบิ่งอากาศนะครับ หรือว่าการพยากรณ์อากาศนะครับ ในช่วง 1 ถึง 2 มื้อครับ ของแต่ละรอบในการพยากรณ์อากาศของแอดมินนะพี่น้องเด้อนะครับ การมาเบิ่งอากาศของแต่ละมื้อนี่ก็เบิ่งนะครับ เพื่อว่ามีฝน มีฝนนะพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของฝุ่นของหยังอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเห็นอันนี้เนาะ อันนี้ก็คือพายุนะครับ อยู่ทะเลแปซิฟิกพุ้นนะครับ อาจจะบ่มีผลกับเฮาเยอะนะครับ ซึ่งพายุมันจะมีอยู่สองลูกเด้อพี่น้องครับ ก็คือตัวเชาล่าตัวนี้ครับ ที่หมุนติ้วๆอยู่แถวๆฟิลิปปินส์พี่น้อง ที่จะเข้าไทเปเลยพี่น้องนะครับ มันจะเคลื่อนที่ในช่วงวันอาทิตย์พี่น้องครับ เห็นบ่พี่น้อง ในคลิปก่อนเฮาก็เบิ่งไว้แล้วครับ เห็นบ่ มันเคลื่อนที่จากฟิลิปปินส์นะครับ ไปยังไทเปนะครับ ในช่วงวันอังคารนะครับ ยังบ่ฮอดดอกพี่น้อง พู้นวันพุธเข้าไปแล้วครับ ครับ วันพุธเริ่มเข้าขึ้นฝั่งไทเปนะครับ ในช่วงวันพุธนะครับ ช่วง 3 ทุ่มวันพุธ แล้วก็มีพายุอีกลูกหนึ่งนะครับ ดอมเร่เลยพี่น้องครับ ตามมาติดๆ แต่อันนี้ก็มีผลกับทางเพิ่นเด้อพี่น้องครับ ทางโซนฟิลิปปินส์ โซนไทเปพี่น้องครับ ของเฮาอาจสิมีผลกระทบบ้างนะครับ แต่บ่ถึงว่าเยอะเนาะพี่น้อง แต่เฮาก็ได้ลบผลกระทบในส่วนอื่นพี่น้องครับ ที่จะให้เกิดฝนฟ้าได้นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่นะครับ แต่ว่าอากาศก็ฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถือว่าฮ้อนแฮง แอดมินก็เบิ่งตามพยากรณ์นะครับ อันดับแรกนี่แอดมินขออนุญาตปักหมุดโซนที่แอดมินอยู่พี่น้อง แอดมินอยู่ขอนแก่นนะพี่น้องครับ ขอนแก่นถ้าเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์บ่มีฝนนะพี่น้อง วันจันทร์นี่มีในช่วงปู๊น 4 โมงแลงพู้นครับ 0.9 ถือว่าเบาบางมากพี่น้องครับ วันอังคารคือกันครับ บ่มีครับ แสดงว่าอาทิตย์จันทร์อังคารนี่แทบจะบ่มีฝนครับ มีนิดหน่อย แต่ว่าถ้าข้ามไปพุธพฤหัสศุกร์นี่ น่าที่เต็มเลยพี่น้องครับ น่าที่จัดเต็มตลอดช่วงเทิงกลางวันกลางคืนเลยพี่น้องครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์เนาะนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ จั่งไปเบิ่งกันใหม่นะครับ ตอนนี้แอดมินเบิ่งอยู่ในช่วงของวันอาทิตย์พี่น้องครับ วันอาทิตย์นะครับ ปิดไว้ก่อนพี่น้องครับ ในเรื่องของเมฆ ในเรื่องของลม ในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิโดยส่วนใหญ่ก็ที่บ่หนีกันพี่น้องครับ จั่งที่เบิ่งเมื่อกี้เนาะนะครับ บาดนี้เฮามาเบิ่งนิดนึงว่า ในเรื่องของ พยากรณ์อากาศนะครับในส่วนของ เดี๋ยวได้พี่น้องครับว่า แอดมิน ว่าที่เบิ่งในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวเนาะพื้นที่ท่องเที่ยวเพราะมันเป็นวันหยุดเด้ นะครับถ้าเป็นวันหยุดแอดมินก็สิขออนุญาตเบิ่ง แหล่งท่องเที่ยวก่อนนะครับ เอามองที่ใกล้เคียงกันถ้าเป็นขอนแก่นพี่น้องมันก็ต้องเป็น เขื่อนเนาะพี่น้องครับ เขื่อนอุบลรัตน์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อุบล รัตน์นะครับ นี่มีบ่เนาะโอ้มีอยู่พี่น้องเห็นอยู่ขึ้นในอยู่พี่น้อง วันอาทิตย์ท้องฟ้าโปร่งพี่น้องเด้อสามารถไปเที่ยวได้นะครับถ้าเป็นเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องครับ โปร่งบ่พี่น้องเอาวันอาทิตย์บ่โปร่งแหละพี่น้องครับมีฝนอยู่นะครับน่าจะมีฝนในช่วงกลางคืนนี่แหละครับไปจนฮอดเช้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายโมงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องครับ ถ้าเป็นลมซักอะไรพี่น้องครับถ้าเป็นแถวลมซักก็มีคือกันครับประปรายนะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับลักษณะแบบนี้ครับถ้าเป็น โซนท่องเที่ยวได้พี่น้องนี่อันที่แอดมินปักหมุดอยู่นี่เป็นลักษณะของพื้นที่ท่องเที่ยวเนาะนะครับ มันก็ต้องเป็นเรื่องของ เขาค้อเขาค้อครับพี่น้องครับ อาจจะบ่ตรงปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าแอดมินเอาตามชื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นเขาค้อก็ มีบ่น้องวันอาทิตย์มีในช่วงเช้าน้อยๆบ่เยอะเด้อพี่น้องครับ 0.3 แล้วก็ช่วงบ่ายก็บ่มีหยังเนาะก็ถือว่าเที่ยวได้ปกติแหละครับถ้าเป็นเขาค้อ ถ้าเป็นเขาค้อมันก็ต้องติดกับหม่องใดพี่น้องครับภูทับเบิกภูทับเบิก หม่องใดเลยพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตขยายให้เห็นในโซนของอุทยานต่างๆก่อนพี่น้องครับ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงทุ่งแสลงหลวงอะไรพี่น้องเป็นไงครับ โอ้เป็นกะบ่มีฝนปานใดพี่น้องครับมีนิดๆน้อยๆเนาะนี่ขนาดเป็นโซนภูเขาได้นี่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาค้อพี่น้องครับถ้าเขาค้อกะ ส่งสิมีอยู่พี่น้องแต่กะปริมาณบ่หลายพี่น้อง 0.4 0.71 0.5 นะครับในช่วงกลางวัน นะครับมาที่ภูหินร่องกล้านะครับหรือโซนภูทับเบิกกะ บ่ปานใดพี่น้องถือว่าเสาร์อาทิตย์ท่องเที่ยวได้ตามสบายพี่น้องครับมันบ่หลายครับพี่น้องลักษณะฝนบ่ได้เยอะนะครับก็คือสะดวกต่อการท่องเที่ยวและเดินทางนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแค่บางส่วนนะพี่น้องครับที่ใกล้เคียงกับโซนของภาคอีสานเฮานะครับในส่วนที่จะสามารถไปท่องเที่ยวได้นะครับหรือไปทางเลยช่วงนี้มันก็แม่น มันก็บ่แม่นช่วงภูกระดึงเนาะพี่น้องครับ มันเป็นแค่พื้นที่ของเพิ่นนะครับถ้าปักหมุด มันก็ต้องเขาเรียกว่า พิมพ์มันต้องพิมพ์เลยเด้อพี่น้องเลยนะครับ จังซี่ครับซะเลยเองก็โอ้โล่งปกติครับพี่น้องเนาะ นะครับถือว่าโล่งเอ้าหาลางคนอยากไปเที่ยวโซนพุ่นเด้อพี่น้องครับโซนเลาะๆลุ่มแม่น้ำโขงเลยบัดนี้ ที่ว่าจังไหนพี่น้องครับก็คือแถวเวียงจันทน์เป็นจังไดพี่น้องครับโซนนี้ครับโซนหนองคายนี่ครับตรงนี้คือหนองคายนะพี่น้องครับติดกับเวียงจันทน์นะมีฝนบ่พี่น้องครับในช่วงนี้นะครับ มีนิดเดียวพี่น้องครับในช่วงบ่ายโมงนะครับ 0.4 ถือว่าน้อยมากครับ ลิ่นกับอะไรพี่น้องซ้ำนี้เนาะคันซ้ำนี้ก็ถือว่าลิ่นแล้วกันเนาะพี่น้องครับถ้าเป็นอยากไปไหว้พระอยู่นครพนมนะพี่น้อง เป็นยังไงนะครับถ้านครพนมอยากไปไหว้พระเป็นยังไงพี่น้องครับ ก็ถือว่ามีนิดน้อยในช่วงเช้าพี่น้องแต่ว่าช่วงบ่ายมากอะพอปรับปลายเนาะ หลังจากบ่ายโมงไปก็บ่มีครับพี่น้องก็แสดงว่าอาจจะ มีฝนเฉพาะช่วงไปครับพี่น้องช่วงกลับก็สบายๆครับเอาแล้วหนองคายเป็นไงพี่น้องครับหนองคายมันก็เป็นหลวงพ่อพระไสยนะพี่น้องเป็นไงครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันนิดนึงว่าช่วงแถวหนองคายมีฝนบ่ครับในช่วงวันอาทิตย์ ก็บ่ปานใดเด้พี่น้องครับ มีในช่วง7โมงเช้าน้อยนึงครับแล้วก็ช่วงบ่ายโมงอีกน้อยนึงเนาะฟ้าเปิดปกติสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายครับพี่น้องครับพี่น้องเวียงจันทน์คือกันครับพี่น้องครับในช่วง7โมง1ช่วงเช้านี่7โมงก็นิดน้อยแล้วก็ช่วงบ่ายโมงก็ 0.2 ถือว่าน้อยมากครับการเดินทางก็ถือว่า สามารถเดินทางโดยสะดวกพี่น้องครับเพราะฝนมีนิดหน่อยครับถือว่าบ่เยอะเลยแหละในมุมมองแอดมินนะครับ มาพี่น้องครับวันนี้เมื่อเบิ่งภาพรวมของสถานที่ท่องเที่ยวบางส่วนในช่วงของภาคอีสานนะครับที่แอดมินพอที่จะยกตัวอย่างขึ้นมาให้เบิ่งแล้วก็มาเบิ่งเรื่องของเรดาร์อากาศครับ มื้อนี้ครับพี่น้องเมื่อ12ชั่วโมงที่แล้วเป็นจังไดครับ มาเบิ่งกันนิดนึงว่ามื้อนี้มีฝนบ่จริงๆก็เหมือนจะมีเลยพี่น้องนิดเดียวในช่วงแลงนะครับนี่น่าจะเป็นกลุ่มนี้แหละพี่น้องครับช่วงแลงๆเหมือนจะได้เหมือนจะมีนะครับพี่น้องแล้วก็หายไปครับเดี๋ยวแอดมินขอเบิ่งเลยครับนี่ช่วงนี้ครับ นี่ช่วงประมาณ สิค่ำๆไหมพี่น้องครับพอเล่นๆแล้วก็หายไปเลยครับเบิ่งจากภาพรวมก็แทบสิ แต่ละพื้นที่แทบที่ว่ามีฝนพี่น้องครับมื้อนี้อากาศก็ร้อนตาม ถ้าเรียกว่าตามสถานการณ์เนาะพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอลนิโยนะครับก็ถือว่าอากาศป่วนแปรแล้วก็อากาศร้อนผิดปกติเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รวมถึงนาแล้งเขาเรียกว่า ภัยแล้งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในปี66นี้นะครับของ66ไปหา67นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างสูงนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องของภัยแล้งนิดนึงแล้วก็อากาศร้อนผิดปกตินะครับ โอเคพี่น้องครับอันนี้เว้าถึง เรดาร์ดาวเทียมอันนี้เป็นเรื่องของเมฆเนาะพี่น้องครับ12ชั่วโมงที่แล้วเมฆเป็นยังไงเป็นยังท้องฟ้าคือโปร่งดีพี่น้องครับ นี่ครับลักษณะกลุ่มเมฆนะครับจากท้องฟ้าโปร่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แอดมินสิบ่ขยับหยังเด้อเพราะว่าถ้าเฮาขยายหรือซูมออกซูมเข้าจังซี่ มันก็สิเฮ็ดให้ประมวลภาพใหม่พี่น้องครับ ตอนนี้เบิ่งเมฆพี่น้องครับมันน้อยนะครับฝนตกบ่กี่หม่องเลยพี่น้องเห็นบ่ฟ้าเหลี่ยมแม่ๆๆอยู่แถว อุบลจังซี่พี่น้องครับ ศรีสะเกษเนาะ สุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์นี่นิดนึงพี่น้องครับนิดนึงนะว่าหลายเลยพี่น้องครับขอนแก่นก็มีแต่แค่เมฆครึ้มซื่อๆครับแทบที่บ่เห็นฝนครับถ้าเห็นฝนจริงๆก็จะโซนพูน ทางพิโลกมีบ่พี่น้องเหมือนจะแต่ก็บ่เห็นแฟบๆเลยพี่น้องครับแฟบๆที่แอดมินพูดถึงก็คือฟ้าเหลี่ยมครับฟ้าเหลี่ยมเนี่ยมันหมายถึงว่ามีโอกาสเกิดฝนสูงพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้แอดมินเบิ่งนะครับในเรื่องของ เรดาร์ดาวเทียมครับลมแหละพี่น้องครับ ลมเป็นไงครับ ลมกะ การทิศทางของลมในช่วงนี้เด้อพี่น้อง กลับมาก่อนครับกลับมาเบิ่งในช่วงนี้ครับพี่น้องครับกลับมาเบิ่งในช่วงเที่ยงคืนของคืนนี้ครับ มันก็พัดมาปกตินี่แหละพี่น้องครับในส่วนของ ทะเลทางอินเดียเนาะอวยมาทาง เมียนมาครับ เข้ามาทางมาลิทวายเนี่ยซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเนาะเส้นทางลมมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่งผ่านต่อมายังไอ้อุ้งผาง สวนผึ้งครับแล้วก็ไปขึ้นใช่พี่น้องครับ ไปออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือครับอันนี้ส่วนนี้ได้นี่ถ้าเป็นส่วนชุมพรเนี่ยก็ ลวงไปเลยครับพี่น้องออกไปทาง เวียดนามแล้วก็ เขาเรียกว่ากัมพูเดียเนาะพี่น้องครับ ออกไปทางพุ่นไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ความแรงนะครับอันนี้มีประมาณ2นะพี่น้องครับ3ชั่วโมงเทพโอ้กรุงเทพนี่ลมแห้งนะครับพี่น้องครับ เบิ่งลมแล้วก็ว่าเบิ่งหยังพี่น้องครับเบิ่งลมกันโชกก่อนพี่น้องเบิ่งลมกันโชกนิดนึงมีบ่ เอามีตัวละพี่น้อง สมมาครับมีสีสมนี่ก็คือ มีความแรงครับร่มกันโชกที่อยู่แถวทางภาคเหนือพี่น้อง ทางภาคเหนือครับ บ้านทุ่งเสือโทนอย่างประมาณนี้นะครับทางบ้าน หน้าโบสถ์นะครับ ในส่วนของ เขาเรียกว่าช่วง รอยต่อระหว่างไทยกับเมียนมาได้พี่น้องครับจะเป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่เนาะแถวๆนี้เนาะนะครับโซน ต้องเบิ่งแถวกำแพงเพชรพี่น้องแถวกำแพงเพชรแถวอมก๋อยนะครับใต้กำแพงเพชรลงมาอีกจักน้อยนะครับก็จะเป็น ล้านสักติพี่น้อง ล้านสัก ล้านสักอยู่แถวๆโซนไหนพี่น้องครับ บ้านทุ่งเสือโทนนะครับแถวๆนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือลมกันโชกครับพี่น้องหรือน่าจะเป็นเรื่องของลมแห้งนะครับ เป็นช่วงๆนะพี่น้องครับเบิ่งจากนั้นก็มาเป็นเรื่องของฝนฟ้าผ่าพี่น้องแอดมินขออนุญาตตัดลมออกไปก่อนนะครับเพื่อบ่ให้ไล่ตานะครับเรื่องฝนฟ้าผ่านี่ เนื่องจากว่าเฮาเบิ่ง ช่วงต้นๆแล้วเนาะ ฝนมันบ่ค่อยมีพี่น้องสังเกตบ่ครับ ในช่วงตี 4ตี 5ที่ไปคอนกันอยู่ท่าแขกนิดหน่อยแล้วโซนอื่นแทบสิบ่มีเลยพี่น้องจนฮอด7โมงเช้า8โมง9โมงโล่งเลยพี่น้อง10โมง11โมงครับพี่น้องครับเที่ยงนะครับจังสิเริ่มครึ้มนะครับเข้าลักษณะของช่วงบ่ายของแต่ละมื้อเริ่มสิครึ้มตอนบนก่อนพี่น้องทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับในช่วงบ่าย3พุ่นพี่น้องจังสิเห็น ความครึ้มมาส่วนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางบางส่วนนี่ค่อนไปทางนครราชสีมาคือโคราชนะครับเริ่มมีในช่วงบ่าย3 4โมงปีนี้พี่น้องครับ 4 โมงเริ่มก่อตัวเคลื่อนที่ไปทางไหนพี่น้องเคลื่อนที่ไปทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษออกทางอุบลแต่ว่าก็ ใส่คำว่าบ่ตกก็ได้พี่น้องจนฮอด2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังบ่เห็นหยังอยู่พี่น้อง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แทบสิบ่มีฝนในโซนของเฮาเด้พี่น้องไปโผล่อยู่แถวๆท่าแขกเวียงจันทน์ครับซึ่งมันติดโซนท่าแขกนี่ก็เป็น โซนนี้ท่าแขกนี่คือหนองนครพนมเนาะพี่น้องโซนแถวๆนครพนมนะครับโซนนี้นะครับ มีฝนครับในช่วงไหนครับ5 ทุ่ม 5 ทุ่มของคืนวันอาทิตย์เด้อพี่น้องครับในส่วน พี่น้องเพื่อนบ้านไทยลาวเฮาแถวๆท่าแขกเด้อพี่น้องครับ นั่นแห้งพร้อมนี้ในช่วงตี 1ตี 2ครับแห้งขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องตี 3ตี 4เปิดออกครับคอยลงมาทาง ปากเซ่พี่น้องแล้วก็ ลงมาต่ำเลยในช่วง8 โมงเช้านะครับซึ่ง8 โมง 9 โมงนี้ยังบ่มีหยังนะครับในเขตไทยเฮานะครับ ทั่วทุกภูมิภาคเลยครับ วันจันทร์นะครับ กับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ตามที่เบอร์บอกเลยพี่น้องบ่มีหยังครับแต่เริ่มจะมีฝนในช่วงไหนครับพี่น้องบ่าย 2บ่าย 3ของวันจันทร์ครับมีครอบคลุมเกือบทั่วพื้นที่ของภาคเหนือนะครับ 70-80% ครับภาคอีสาน 50-60% ครับขอนแก่นไหนนิดนึงพี่น้องหมองแอดมินอยู่ปักหมุดจังน้อยก่อนพี่น้องครับ เพื่อให้อุ่นใจว่าอาจที่หมองแอดมินอยู่อาจจะมีฝนนะพี่น้องเด้อนะครับ จัดมาครับโซนนี้ครับ ไกลบ้านที่สุดกับแถวดอนม่วงนี่แหละพี่น้องครับมานี่ครับคือมานี่อาจจะมีฝนพี่น้องครับหมองแอดมินนิดน้อยครับใช้คำว่านิดน้อยเนาะเพราะอย่างว่าที่ครับเพราะว่ามันมาแบบจางๆครับพี่น้องครับเรา แอดมินเบิ่งเองก็อยู่ในศูนย์จุดนะครับมันบ่ได้เยอะนะครับปริมาณน้ำฝนนะครับ แถวกรุงเทพมหานครนะครับขึ้นไปทางพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์มีครับในช่วงบ่าย 3นะครับของวันจันทร์นะพี่น้องครับ ส่วนภาคใต้กับนครศรีธรรมราชนะครับ มีครับในช่วงบ่าย 3 4 โมงแลงครับ 5 โมงแลงพี่น้องครับ4 โมงแลง 5 โมงแลงนี่เคลื่อนที่ เข้ามาในโซนของ ห้องไหนพี่น้องครับพระนครศรีอยุธยาเคลื่อนที่จะไปสระแก้วปราจีนบุรีสระแก้วนะครับปากช่องนะครับนี่คือฝนตกในส่วนนี้ในช่วง4 โมง 5 โมงครับในขอนแก่นของแอดมินเองครับ เหมือนจะมีครับเปื่อยๆออกไปครับค่อนไปทางไหนพี่น้องครับค่อนไปทางกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเนาะออกไปทางกาฬสินธุ์กุชินารายณ์เป็นสันพี่น้องครับพี่น้องร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ แล้วก็ส่วนติดกับชายแดนมุกดาหารจังซี่พี่น้องครับ ท่าแขกกับนครพนมโซนนั้นมีครับพี่น้องในช่วง5 โมงแลงครับเช่นเดียวกันครับทั้งภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็รวมถึง จังหวัดใดครับนี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ลำปางพี่น้องครับมีในช่วง5 โมงแลงเลยพี่น้อง 17 นาฬิกาครับ นะครับปะปลายครับพี่น้องครับก็บ่ได้ถือว่าปริมาณเยอะมากนะครับต่อพี่น้องครับ 6 โมงแลงครับ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเบื้องการเคลื่อนที่ได้พี่น้องอยู่ในโซนไหนเบื้องเอานะครับแอดมินก็อยากเดินทางไปจังน้อยหาเอ้าเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับ ช่วง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน อันนี้ขึ้นหนักเลยพี่น้องอันนี้ฝนแท้ฝนของแท้ครับพี่น้องมาแล้วครับเที่ยงคืนนะครับอยู่ไสครับอยู่ตราดอยู่ขลุงจันทบุรีครับช่วงเที่ยงคืนเนาะถ้าเป็น ส่วนภาคตะวันออกเมื่อกี้ครับภาคอื่นโล่งเด้อพี่น้องอาจจะมีเชียงรายขึ้นมานิดหน่อยนะครับส่วนอีสานเองครับชัดเจนเลยว่ามีฝนตกแห้งครับในส่วนของ หนองคายนะครับพี่น้องครับเคลื่อนมาทาง นครพนมน้องพี่น้องครับแล้วก็ออกมาทางมุกดาหารนี่ลงมาข้างล่างอยู่นะครับ พี่น้องลงมาข้างล่างนี่อวยมาทางพี่ ร้อยเอ็ดนะครับพยัคฆภูมิพิสัยนะครับออก คือโซนลงมาข้างล่างศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานีแม่นหมดเลยพี่น้องครับ ส่วนพี่น้องทางลาวนี่ก็รับเต็มที่ติดกับทางฝั่งชายแดนเนาะ บ่ว่าที่เป็น อุดรธานีหนองคายนะครับ สกลนครนะครับนครพนมนะครับมุกดาหารเคลื่อนลงมาทางอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ได้รับฝนกันเต็มๆในช่วงไหนพี่น้องครับแอดมินหยุดเพื่อให้เห็นว่าเที่ยงคืนนะครับถ้าหลังเที่ยงคืนเลยพี่น้องตีหนึ่ง ตีสอง ตีหนึ่งตีสองก็ยังอยู่ที่ส่วนของ อุดรธานีท่าแขกนะครับหนองคายนครพนมคือเก่าเด้อพี่น้องครับยังอยู่เด้พี่น้องครับยังอยู่ตีสาม ตีสี่ยังบ่ไปดิพี่น้องยังอยู่ในโซนนั้นจนฮอด ตีห้าหกโมงเริ่มเปิดออกครับ เริ่มเปิดออกเคลื่อนไปใส่พี่น้องเคลื่อนไปทางฝั่งลาวนะครับออกไปทางพุ่นนะครับ เข้าสู่เขตลาวแล้วก็เปิดออกไปเลยครับในช่วง7 โมง8 โมงนะครับของวันอังคารนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่แอดมินจะพูดถึงก็คือเบิ่งฝนฟ้าในช่วง วันอาทิตย์ วันจันทร์นะครับแล้ววันอังคารอีกจะเครื่องมือเนาะพี่น้องเนาะก็คือ27 28ครับ วันที่29อีกเครื่องมืออันนี้ช่วงนี้แอดมินเบิ่งมาฮอด29แล้วครับช่วง5 โมงนะครับ5 โมงเช้านะครับ ขึ้นบ่พี่น้องครับเที่ยงเริ่มมีฝนครับบ่ายโมงเริ่มเข้ามาอีกแล้วครอบคลุมพื้นที่ 70-80% เลยพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางหนักน้อยนะครับพี่น้องครับภาคกลางขึ้นไปทาง ออกไปทางเหนือนิดนึงคือพิโลกนะครับในช่วงบ่าย2ครับ ภาคใต้ก็จัดเต็มกันเด้อพี่น้องครับภาคอีสานเฮาอยู่ที่อุบลนะครับขอนแก่นแอดมินปักไว้ โล่งโอ้บ่อยากบอกคำนี้เลยพี่น้องครับเบิ่งยามใดก็แสลงใจพี่น้องครับมันบ่ได้แหมพี่น้องครับ จริงๆจากมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวนำเพิ่นเด้พี่น้องครับบ่มาจักเทื่อส่งสิมากะเปิดออกอีกเช่นเคยเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเปิดเบิ่งไปจักหน่อยในช่วงบ่าย2บ่าย3 4โมง5โมง6โมงโอเคพี่น้องครับตามนั้นครับ5โมงไปหา6โมงแอดมินได้คือกันครับพี่น้อง เป็นยังจังว่าไดสังเกตบ่พี่น้องครับถ้าอันนี้ภาคใต้บ่ไปไหนเนาะพี่น้องครับมันที่อยู่ในโซนของภาคกลางเคลื่อนที่มาทาง พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์วิเชียรบุรีคอนออกมาทางลมสักนะครับออกไปทางชัยภูมินะครับ นครราชสีมาสุรินทร์นะครับซึ่งกำลังเคลื่อนนี่พี่น้องกำลังเคลื่อนไปยังขอนแก่นหม่องที่แอดมินอยู่นะครับ แอดมินขออนุญาตเบิ่งสำนีก่อนเด้อพี่น้องอย่าทางภาคใต้บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีปานใดครับเป็นจางๆอยู่แอดมินเบิ่งในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออก สังเกตว่าพี่น้องครับ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพี่น้อง โอ้แอดมินได้ตั้งแต่5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม 2 5 โมง 6 โมงทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 ชั่วโมงครับแสดงว่าวันอังคารของแอดมินนี่มีโอกาสได้ฝนเต็มๆตั้งแต่5 โมงจนฮอด3 ทุ่มพี่น้องครับโอเคน่าสิได้ฝนอันนี้มันแล่นไปใส่ครับน้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งสังเกตจังหวัดเจ้าของนะครับพี่น้องผ่านบ่นะครับในช่วง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับพี่น้องเที่ยงคืนไปย่างซ่าๆครับ ไปย่างซ่าๆออกไปทางเวียงจันทน์แล้วก็ปากสั้นท่าแขก นะครับแล้วก็จางออกในช่วงตี 4 ตี 5ครับพี่น้องครับโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เห็นแล้วว่า เท่าที่เบิ่งมานะครับฝนที่มีช่วงบ่ายเกือบทุกมื้อนะครับหนักแห้งคอยตั้งกันเนี่ยก็ย้อนกลับไปเบิ่งอีกนิดนึงครับแต่ในวันพุธพี่น้องมันว่ามันหนักแห้งคอยตั้งกันครับหนักเลยแอดมินก็ได้คือกันนะครับเดี๋ยวจะไปลุ้นกันในอีก 2-3 มื้อข้างหน้าครับ ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็สามารถเดินทางโดยปลอดภัยทุกพื้นที่ได้พี่น้องครับอาจจะมีฝนบางเล็กน้อยก็บ่ถึงขั้นว่าหนักมากนะครับแต่ถ้าเป็นวันพุธไปนี่โปรดระมัดระวังด้วยพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ